มันมาสดกินนะ
บ่าวเคน พากิน
สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผมพอกับบ่าวเคนนี่เก่านะครับ พี่น้องมาพี่น้องมา มื้อนี้มานี่ หนึ่งไก่พี่น้องหนึ่งไก่ฮ้อนเลย กับตำถั่วพี่น้องมาเสียบเบิ่งพุ่นนะน้ำต้มไก่บ่าวเคนมักสดน้ำต้มไก่แต่พี่น้องเบิ่งเรียกคนออกหุยๆอยู่ <laughs> ตำบักถั่ว ใส่กับปลากรอบจักหน่อย อืมปลากรอบคั่วจักหน่อยเนาะสิแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ อืม ปลงปงเปงปลงปงเปงปลงปงเปงปลงปงชิง <laughs> เอา ใส่หลาย เปลือง มาพี่น้องมาหนึ่งไก่กันฮ้อนมื้อนี้น้ำต้มไก่กันฮ้อน ข้าวเหนียวฮ้อนให้เราพี่น้องมาเรียวฮ้อนมื้อนี้บัดเถอะ ตำบักถั่ว ตำบักถั่วฮ้อนอยู่บ่งั้น <laughs> ตำบักถั่วบ่ฮ้อนเด้อ ตำบักถั่วใหม่ๆ มา น้ำปลากรอบนี่กันนะเป็นยังไง ทำเองนะพี่น้อง จับน้ำก่อนเอามา อืม อืมพี่น้องเราเคนเนี่ยมักมักแค่น้ำต้มไก่ บางคนเพิ่นเอาถิ่มบ่เคนบ่เอาถิ่มเด้ เคนเอาน้ำสะอาดใส่ เอามากินมัน มาสดกินนะ อืม บัก ฮ้อน <laughs> โอ้ยสวงสวงมาเนี่ย เสียบกันนาย หนึ่งไก่ สูตรผมเอง หนึ่งไก่บ่าวเคนนี่ บ่าวเคนนี่ใส่อันนี้พี่น้อง ตำตะไคร้ พริกไทยดำนะครับ แล้วก็ข่า แล้วก็ใบมะกรูด ตำให้มันแหลกๆเลยนะพี่น้อง ใส่แบบสามสี่อย่างตำแหลกๆแล้วก็มาคลุก แล้วก็ปรุงเครื่องปรุงพี่น้อง แล้วแต่มัก มักหวานก็ใส่หวานมักมักบ่หวานก็บ่ต้องใส่หลาย มักนัวหลายก็ใส่ชูรสหลายๆ มักนัวหน่อยก็ใส่ชูรสหน่อยๆ แซ่บ หอมสมุนไพรหอม มา ว่า จะไข่ที่อยู่ แผ่น ว้า สดน้ำมันฮ้อนมันซื่นใจขนาดวะพี่น้อง มีแห้งนะ สดน้ำมันฮ้อนมันมีแห้งปะ เฮ็ดงานเมื่อยๆของแซ่บๆเดี๋ยวเฮ็ดเอง บางคนอวบว่ะ <laughs> อีกอย่างนึงการหมักนี่พี่น้อง ก่อนจะหมักเนี่ย บ่าวเคนแนะนำนะครับว่า ให้หาส้อมหรือหาน้ำแหลมมาจิ้มก่อน จิ้มเนื้อไก่เนี่ย จิ้มเพื่อหยังว่าติจิ้มเพื่อย่างเฮาหมักเครื่องปรุงมันสิลงไปในเนื้อพี่น้อง อืม มันสิได้เข้าเนื้อนะจังแซ่บ คันบ่จิ้มมันก็สิอยู่แต่ข้างบน มันสิบ่ลงไปข้างในเนื้อแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีเด้อพี่น้อง สิบห้าถึงยี่สิบนาทีถิ่มไว้จังเอาเข้าเตา จังเอาเข้าซึ่งไปหนึ่ง น้ำนึ่งไก่ก็อย่าเอาถิ่มนะพี่น้อง ล้างหม้อนึ่งดีๆน้ำสะอาดใส่ ต้มแล้วเอาปรุงมันนี่พี่น้อง ใส่ ผงชูรสเข้าไปก็น้ำปลา ทำให้ก็แซ่บแล้วพี่น้อง ตัวน้ำหมักน้ำน้ำหมักไก่ให้มันไหลลงมาอยู่แล้ว เราใส่เสริมมันจังหน่อยนึง กินได้นะพี่น้อง ยามต้มเอาน้ำสะอาดใส่ ผักพวกนี้ก็ ผักเฮาลองพี่น้อง ลองในซึ่งหมดเลย กินได้คือกัน เป็นหัวละพา หัวละพาแต่ไข่ ใบมะกรูดนะพี่น้องลอง ถ้าไอ้ความหอมขึ้นมา มันก็สิพาพวกผักพวกนี้ขึ้นมามันก็สิหอมไปพร้อม นัวแซ่บหอม แซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ตำบักถั่วใส่มะขามเปียก สูตรโบราณ จั่ว มีแห้งเถอะต่อ เดี๋ยวจะซดน้ำห้อน แซ่บขนาดมัน มาได้พี่น้องเด้อ คนออกหุยๆเลย <laughs> ตำบักถั่ว ว้า ว้าของแท้ของแท้ <laughs> อืม เมื่อผ้าหนึ่งก็แซ่บเหมือนกันนะพี่น้อง มันนัวน้ำไก่นะ นัวน้ำไอ้หมักไก่ อืม ขั้นหนึ่งไก่มีคนมาเทนำมาหนึ่งเบาเค้นชิมนี่โอ้ย เกลียดขนาดนี้ น้ำจิ้มยังดี อืม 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 จะเถือกถ่ายจะหน่อยกันนะ ว้าว อ้าวพี่น้องสิประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมากินหนึ่งไก่แซ่บๆนะบ่าวเคน ถ้าพี่น้องพ้นได้อยากเห็นบ่าวเคนหมักบ่าวเคนเห็ดนะครับพี่น้อง คอมเมนต์มาข้างล่างคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวมือหลัง โอกาสหน้าขั้นบ่าวเคนอยากกินเดี๋ยวบ่าวเคนสิพาพี่น้องไปเฮ็ดนะครับ ว่ามันเฮ็ดจังได๋แน่ บ่าวเคนเฮ็ดจังได๋แน่ตำจังได๋แน่พี่น้องพี่น้องเนาะ ท่านเพิ่นอยากเห็นก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันมาอื่นมาเฮือได้ผลละโอกาสหน้าได้สิเฮ็ดให้ได้สิบอกหรอกเมื่อได้สิเฮ็ดนะครับ เอา สุดท้ายท้ายสุดคือเก่าพี่น้อง หนึ่งการดูของท่านเท่ากับหนึ่งแรงผลักดันของผมนะครับพี่น้องเนาะ อยากสนับสนุนบ่าวเคนนะครับบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ แค่พี่น้องเขาว่าเบิ่งคลิปบ่าวเคนนะครับก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะเอา สุดท้ายท้ายสุดคือเก่าบ่หลายใหญ่ห้างขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ